คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของเหรียญอีเวนต์ทั้ง 2 เหรียญนี้กันบ้างนะครับว่ามันดีไม่ดียังไง เดี๋ยวผมสรุปก่อนเลยนะ เหรียญที่ดีคือของเหรียญบาโทโรมิโอ ยังไงเดี๋ยวผมเอาให้ดูแท็กก่อนทั้งหมดมี 5 แท็กนะครับ ดังนั้นมันดีอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้วทีนี้เดี๋ยวเราดูที่คุณสมบัติมันบ้างนะครับย่น skill 2 6%ไม่น้อยนะ เมื่อพวกเดียวกันโดน KO หมายความว่าเราควรที่จะใส่เป็นให้กับสายโล่ดีไหมหรือสายหมัดดีไหมเพราะว่าสายหมัดอยู่ยาวกว่าสายวิ่งแต่จริงๆก็ใส่ได้ทุกสายแหละก็ไม่น่าเกลียดนะโอเคทีนี้เรามาดูของเหรียญบาโทของมันอีกอันหนึ่งบ้างนะครับว่าเพิ่มอะไรนะ บาโทอีกอันเห็นป่ะเหมือนกันเลยต่อมานะครับอยู่ในธง เพื่อย่น skill 2 13% เอาง่ายๆใส่2เหรียญเนี้ยจะย่นขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 14% บวกอีก13คือ27นะครับแล้วก็ที่เหลือจะได้แท็กตามเนี้ย5แท็กเต็มเลยนะคือเป็นเหรียญเน้นย่น skill 2นั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าใส่ได้เหมาะสำหรับสายที่อยู่ในธงตลอดเวลาหมายความว่าควรใส่สายโล่ใช่ไหมครับถูกต้องครับผม ต่อมานะฮะเมื่ออยู่ใน อะไรนะอยู่ในธงและไม่มีเพื่อนได้รับความเสียหายลดลง 3% เหรียญนี้ใส่เข้าคู่กับเซตนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวบางคนงงว่ามันดียังไงล่ะผมเอาให้ดูดังนี้นะ อย่างแรกดูที่กองเรือหมวกฟาง ใส่3เหรียญนี้คู่กันไอเหรียญเนี่ยคือ3ถูกป่ะเนี่ยเหรียญนี้คือ3นะฮะอะไรนะเหรียญฮารูดินได้3นะครับแล้วก็อันเนี้ยจะได้อีก 10% หมายความว่าคุณจะกันอยู่ที่ 13% เฮ้ยไม่น่าเกลียดนะป้องกัน 13% และแถมย่น skill 2ด้วยนะ แต่ skill 2ของมันคือเป็นแบบแนวที่ว่า เล่นโล่แล้วใครตายเพื่อนตายบ่อยๆแล้วก็จะเด้ง skill 2บ่อยๆอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมเอาจับเข้าคู่ให้2เซตละกันนะครับเซตแรกก็คือเนี่ย1 2เหรียญนี้นะครับอีกเหรียญนึงคือเหรียญของบาโทโรมิโอได้เลยนะครับก็คือ3เหรียญนะครับเนี่ย1 2ตามนี้นะ1 2แล้วก็3อันนี้เข้าคู่ได้เลยนะครับอีกเซตหนึ่งนะครับคือมันดีพอๆกันที่เหลือคุณต้องไปคิดเองนะว่าจะเอาเซตไหน เซตเมื่อกี้คือเน้นย่นที่ skill 2ถูกไหม ถ้าเน้นที่ถ้าเพื่อนตายจะย่นนะครับแต่ว่าไอเซตเนี้ยเอาง่ายๆว่า เซตเมื่อกี้คือ 13% นะและย่น skill 2 27% แถมถ้าเพื่อนตายย่นอีก6เรื่อยๆ skill 2มาถี่กว่าเซตนี้ต้องคุยก่อน skill 2มาถี่กว่าเซตนี้แต่เซตนี้ดีกว่าตรงที่ว่า skill 1กับ skill 2ย่น 30% เมื่ออยู่ในธง มันต่างกันตรงนี้ ทีนี้คุณต้องไปเลือกเอาว่าจะเน้นแค่ skill 2ไหมหรือเน้นที่2 skill ไปเลยถ้าเน้น2 skill คืออันนี้ถ้าเน้นที่ skill 2ควรเอาเซตใหม่ที่เพิ่งได้วันนี้ แล้วแต่นะครับไปเลือกกันเอาเองนะแต่ดีเหมือนกันส่วนถ้าใครไม่ทันเซตนี้ เอาเซตใหม่วันนี้ที่มาเลยก็ได้ไม่ผิดนะครับใส่ได้แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ใส่เป็นสายโล่นะ ก็เป็นดังนี้แล้วกันเนาะ